ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมกวิทพงศ์สิริธนนนสกุลครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท KNK Super Store Southern จำกัดมหาชนครับ
ผมอนุชิตอมรรัตน์พิทยานะครับ CFO ของบริษัทครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งครับที่บริษัทจดทะเบียนพบนักลงผู้ลงทุนนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2568 นะครับ ก็จะฉายภาพให้รู้จักกับ KNK ภาพรวมของการประกอบธุรกิจนะครับ ครับ ทางบริษัท KNK Super Store Southern จำกัดนะครับ หรือชื่อในตลาดหลักทรัพย์คือ KK ดำเนินธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับตอนนี้เรามีจำนวนมากกว่า36สาขา ครอบคลุมพื้นที่สงขลาพัทลุงสตูลและปัตตานีครับ รวมถึงทางบริษัทมีศูนย์กระจายสินค้าหนึ่งแห่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับ ส่วนเรื่องสัดส่วนนะครับสัดส่วนเรามีทั้งค้าปลีกและก็ค้าส่ง และก็รายได้อื่นๆนะครับ ค้าปลีกตอนนี้เท่ากับสัดส่วน 89.27% นะครับค้าส่งเท่ากับ 10.23% และก็รายได้อื่นๆประมาณ 0.5% นะครับอันนี้คือ ภาพรวมในการเติบโต เมื่อเปรียบเทียบ 6 เดือนของปี 66 7 และก็ 68 นะครับ พัฒนาการที่สำคัญที่สุดของบริษัทนะครับ ปีพ.ศ. 2563 ครับเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ทางบริษัทก็ได้เข้าตลาดเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งในปีนั้นนะครับทางบริษัท KNK ก็มี สาขาอยู่ 28 สาขาครับ แล้วมีการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อกับประชาชนเป็นครั้งแรกนะครับและก็เข้าตลาดในปีนั้นนะครับ พอปีพ.ศ. 2564 ครับก็เพิ่ม สาขาใหม่อีก2สาขานะครับในปีนั้นเราก็มี30สาขา พอปี 2565 ครับเราก็เพิ่มอีก2สาขานะครับรวมเป็น32สาขา พอปีพ.ศ. 2566 ครับเราเพิ่ม4สาขา รวมเป็น36สาขา ซึ่งเราก็เริ่มมีการเอานำ เคาน์เตอร์ร้านกาแฟคาเฟ่ของ KNK ที่ผลิตขึ้นมาเองนะครับได้จำนวน3สาขาจำหน่ายพวกกาแฟชาและเครื่องดื่มชงต่างๆนะครับ แล้วในปีนั้นเราก็เริ่มที่จะรณรงค์ในการรักโลกโดยการเริ่มติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้งานพลังงานไฟฟ้าทดแทนนะครับให้เป็นพลังงานสะอาดในปีพ.ศ. 2566 ปีที่แล้วปี 2567 ครับ ทาง บริษัท KK ก็ได้ซื้อ ลงทุน ในบริษัทสรานเอเนจีเทคจำกัดนะครับ เรียกว่าเป็นบริษัทย่อยของเราเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ แล้วก็มีเปิดสาขาใหม่ 2 สาขา แล้วก็ปิด 1 สาขาที่ไม่เติบโตนะครับจนในปี 2567 เรามีจำนวนสาขา 37 สาขาครับ พอมาปี 2568 ปีนี้ครับเราไม่ได้เพิ่มสาขา เรามีปิดไป 1 สาขา ปิดสาขาที่ไม่เติบโตนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดการขาดทุนของทางบริษัทนะครับ ลักษณะและก็ผลิตภัณฑ์ที่ทางบริษัท KK จำหน่ายนะครับก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งเราได้จัดจำหน่ายอยู่ในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงกันอย่างยาวนาน ทำให้เราเนี่ยรู้จักวิถีการดำเนินชีวิตของคนท้องถิ่นและก็รับรู้ถึงความต้องการของลูกค้าและเรามีสินค้ามากกว่าหมื่นรายการครับที่บริษัทดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิดครับซื้อของครบพบของถูกถูกทุกวันที่ K&K ทุกสาขาของบ้านคุณ ครับ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่เราขายครับก็จะมีหมวดเรื่อง ผลิตภัณฑ์ด้านทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์ด้านของใช้ประจำวันเช่นแปรงสีฟันยาสีฟันแชมพูสบู่นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผิวและเส้นผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูนะครับผลิตภัณฑ์ด้านความงามก็เป็นพวกโรลออนโลชั่นนะครับแป้ง ต่างๆนะครับเครื่อง ประเทืองผิวนะครับแล้วก็ของใช้เด็กและผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมหรือขวดนมนะครับ หรือนมผงครับ ส่วนด้านบริโภคครับก็จะมีสินผลิตภัณฑ์ด้านชงดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นไมโลกาแฟ โอวัลตินนะครับ พร้อมชงดื่ม หมวดของนมปรุงแต่งก็มีครับไม่ว่าจะเป็นนมสดหรือว่า นม ถั่วเหลืองนะครับหรือนมเวที เครื่องดื่มก็จะมี เครื่องดื่มพร้อมชงหรือว่าจะเป็นเครื่องบำรุงแล้วก็ โค้กเป๊ปซี่โซอะไรเนี่ยครับ รวมทั้งเครื่องปรุงอาหารแห้งนะครับรสดีหรือน้ำมันพืชหรือข้าวสารและขนมขบเคี้ยวนะครับของเด็กๆนะครับอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายและยังมีที่ไม่ได้ลงอยู่ในนี้ก็คือ กลุ่มเครื่องครัวและก็อาหารสดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหรืออาหารทะเลแปรรูปนะครับก็จะมีจำหน่ายมากกว่า10,000 รายการครับ สไลด์นี้คือภาพ นะครับภาพโดยรวมนะครับของ KK Super Store หรือชื่อ KK เนี่ยครับก็จะเป็น standalone นะครับ ตามภาพที่ก็คือเราก็จะบริหาร ในพื้นที่ที่มี ที่จอดรถให้กับลูกค้าได้สะดวกขึ้นนะครับ สไลด์ต่อไปก็จะเป็นภาพของบรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับ กองโชว์สินค้าตามโปรโมชั่นตามเทศกาลต่างๆหรือกองโชว์หัว shelf นะครับซึ่งก็จะเป็นสินค้าที่ทางซัพพลายเออร์ สนับสนุนกิจกรรม ลดราคาพิเศษแล้วก็จะมากองที่หัว shelf นะครับนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ จำนวนสาขาของเราที่เติบโตอย่างต่อเนื่องครับ เราเปิดมาเมื่อปีพ.ศ. 2566 ครับ เปิดสาขาแรก ใช้ ชื่อ K&K Superstore สาขาสามชัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นสาขาแรกนะครับ ยุคนั้นเราเรียกว่ายุคการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนะครับแล้วการสร้างแบรนด์ของ K&K เป็นที่รู้จักในพื้นที่และร้านค้าที่ลูกค้านึกถึงอันดับแรก เมื่อต้องการจะซื้อจะใช้สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็มีการขยายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่พ.ศ. 2544 46 47 48 49 นะครับ แล้วก็เติบโตมาปีละ1สาขาหรือ2สาขาเรื่อยๆนะครับ และขยายสาขาอย่างต่อเนื่องโดยมุ่ง การบริการให้กับ ลูกค้านะครับ แล้วเราก็มีการขยายไปอำเภอนอกอำเภอหาดใหญ่เช่นอำเภอสะเดานะครับอำเภอ นาทวีอำเภอเมืองอำเภอ สทิงพระนะครับรอบๆของอำเภอหาดใหญ่นะครับ ภายในจังหวัดสงขลา แล้วจากนั้นเราก็ขยายไปจังหวัดสตูลจังหวัดพัทลุงและจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วอยู่ในช่วงของการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องนะครับเอาตอนนี้ขยายสาขาไปจังหวัดใกล้เคียง เรามีแผนที่จะเปิดนะครับถ้าหากว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยเราจะเปิดปีละ1 2 สาขาหรือ3สาขา เพื่อครอบคลุมกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในพื้นที่มันมากขึ้นนะครับ สไลด์ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่2ครับเรื่องฐานะการเงินและก็ผลดำเนินงานครับผมจะให้ท่านคุณ อนุชิตนะครับ CFO ของบริษัทได้ present ให้กับทุกท่านครับ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดี ผู้ลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนที่ผมจะนำเสนอก็คือผลการดำเนินงานและฐานะการเงินนะครับ ของไตรมาส 2นะครับ ไตรมาส 2 2000/2568 Oppday ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ของรอบปีนะครับ ซึ่ง ในส่วนของผลการดำเนินงานไตรมาส 2นะครับคือตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายน ในส่วนของรายได้นะครับบริษัทมีรายได้จากการขายที่ผ่านร้านสาขาแล้วก็ค้าส่ง จำนวนทั้งสิ้นก็ 282.58 ล้านบาทครับ หักต้นทุนสินค้า 243.53 ล้านบาท ทำให้บริษัทมีกำไรขั้นต้นก่อนหักค่าใช้จ่ายครับจะอยู่ที่ 39.05 ล้านบาท หรือเท่ากับ กำไรขั้นต้นที่ร้อยละ 13.82 นะครับ บริษัทมีรายได้อื่นๆจำนวน 1.50 ล้านบาท บริษัทมีต้นทุนในการจัดจำหน่าย 25.79 ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร 10.92 ล้านบาทนะครับและมีต้นทุนทางการเงินอยู่ที่ 1.62 ล้านบาท เมื่อหักจากกำไรขั้นต้นแล้วบริษัทจะมีกำไรก่อนภาษีเงินได้นะครับ 2.24 ล้านบาท และเป็นภาษีเงินได้อยู่ที่ 0.61 ล้านบาทนะครับ เท่ากับว่าบริษัทจะมีกำไรขาดทุนสุทธินะครับเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 1.63 ล้านบาท หรือเท่ากับร้อยละ 0.57 นะครับ ผลประกอบการของไตรมาส 2/2568 เนี่ยถ้าเทียบกับ ไตรมาส 2 ของปี 2567 เราเรียกว่าเป็นระยะเวลาเดียวกันนะครับ บริษัทก็จะมีรายได้ จากยอดขายเพิ่มขึ้น 5.56 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น ร้อยละ 2.01 ครับในส่วนของกำไร สุทธิเบ็ดเสร็จนะครับถ้าเทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีก่อนนะก็มีส่วนของกำไรสุทธิที่ลดลงเล็กน้อยนะครับประมาณ 0.43 ล้านบาทครับ สำหรับไตรมาส 1นะครับของปี 2568 ถ้าเทียบกับไตรมาส 2 ของปีเดียวกันก็ถือว่ามียอดขายที่ใกล้เคียงกันนะครับ โดยไตรมาส 2 ของปีนี้ ลดลงเล็กน้อยนะครับประมาณ 1.22 ล้านบาท ในส่วนของกำไรขาดทุนสุทธิก็ลดลงเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับไตรมาส 1 เราทำได้ประมาณ 2.06 ล้านบาท ไตรมาส 2 ทำได้ 1.63 ล้านบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ผลการดำเนินงานของ ยอด 6 เดือนนะครับครึ่งปีแรกของปี 2568 นะครับบริษัทก็มีรายได้จากการขายผ่านสาขาแล้วก็ค้าส่งจำนวน 566.38 ล้านบาทนะครับ มีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 75.98 ล้านบาทหรือเท่ากับร้อยละ 13.42 บริษัทมีรายได้อื่นๆ 2.88 ล้านบาทนะครับมีต้นทุนในการจัดจำหน่าย 50.47 ล้านบาทมีค่าใช้จ่ายในการบริหาร 20.36 ล้านบาทแล้วก็มีค่าใช้จ่ายทางการเงิน 3.22 ล้านบาท ทำให้มีกำไรก่อนภาษีนะครับอยู่ที่ 4.81 ล้านบาท และเมื่อหักภาษีเงินได้แล้วบริษัทก็จะมีกำไรขาดทุนสุทธิเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 3.68 ล้านบาทนะครับ สำหรับ ยอดขายนะครับถ้าเทียบกับ ช่วงระยะเวลาเดียวกัน 6 เดือนของปี 2567 นะครับบริษัทก็มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวน 12.29 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.22 นะครับทั้งนี้เนื่องจากบริษัทก็มีอัตราการเจริญเติบโต ของรายได้จากการขายของ จากยอดขายของสาขาเดิมหรือว่า Same Store Sales Growth ไตรมาส 2 เนี่ย ถ้าเทียบกับไตรมาส 2 ของระยะเวลาเดียวกันปี 67 เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.77 นะครับ จากจำนวนสาขาทั้งหมดก็ ครับ36 สาขาครับ นี้ก็ที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับอยากจะมา เรียนให้กับผู้ลงทุนสนใจที่สนใจนะครับอย่างอัตราผลตอบแทน ของผู้ถือหุ้นหรือว่า ROE นะครับ ของ 6 เดือนแรก ปี 2568 ก็ทำได้อยู่ที่ร้อยละ 5.82 นะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์หรือว่า ROA นะครับ ก็ทำได้ร้อยละ 4.08 ในขณะที่นะครับบริษัทมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือว่า DE ratio อยู่ที่ 1.85 ต่อ 1 เท่านะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ฐานะทางการเงิน ของบริษัทนะครับใน ฐานะการเงินของบริษัทสิ้นวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ 2568 บริษัทมีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ทั้งหมด 494 ล้านบาทนะครับโดยส่วนใหญ่ทรัพย์สินของบริษัทก็จะอยู่ที่สต็อกสินค้าคงเหลือนะ170 ล้านบาทและส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ 139 ล้านบาท นะครับ ในขณะที่หนี้สินในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับบริษัทมีหนี้สินรวมอยู่ที่ 321 ล้านบาท นะครับแล้วก็ในบรรดาหนี้สินทั้งหมดของบริษัทส่วนใหญ่ก็จะมีรูปแบบของเจ้าหนี้การค้าหรือซัพพลายเออร์ 132 ล้านบาทและเป็นหนี้ ที่ วงเงินกู้ทั้งระยะสั้นระยะยาวที่76ล้านบาทนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่173ล้านบาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นฐานะการเงินของบริษัทนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญของ CEO ต่อครับ
ครับ ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ เจ้าหนี้ทางการค้าและเจ้าหนี้อื่นๆเราก็ลดลงนะครับแล้วก็ กำไรสะสมเราก็จะมีสะสมต่อเนื่องมานะครับ ดังนั้นจะดูแล้วว่าตอนปีนี้เศรษฐกิจ อาจจะไม่ค่อยสวยนักนะครับแต่ทางบริษัทก็พยายามที่จะดูแลเรื่องสถานะการเงินให้มั่นคงและแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะ DE เราก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นให้สูงเกิดขึ้นนะครับก็บริหารกัน นะครับต่อไปครับก็จะเป็นหมวดที่3ครับหมวดของแผนการลงทุน ก็จะเรียนให้นักลงทุนทุกท่านทราบว่า KK ได้ เข้าตลาดทรัพย์แล้วนำเงินมาขยายกิจการนะครับ จนถึงปัจจุบัน36 สาขาครับ ดังนั้น สาขาจำนวนที่เราเพิ่มและก็จังหวัดที่เราเพิ่มใกล้เคียงไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดสงขลาด้วยกันนะครับต่างอำเภอแล้วก็ขยายไป รวมทั้งจังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดปัตตานีนะครับเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจนตอนนี้เป็น36 สาขา เพื่อ สร้างความแข็งแกร่งของฐานธุรกิจค้าปลีกทางใต้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเรื่องแผนการลงทุนที่ทางบริษัท KK ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วทำไปบ้างนะครับ จากนั้นครับก็หมวดที่4ครับหมวดความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ครับ ทางบริษัท KK ก็ได้ทำกิจกรรมที่ตอบแทนต่อสังคมนะครับในปี 2568 นี้ครับเมื่อต้นปีเราก็ได้ไปมอบเสื้อ นะครับ ให้กับทาง มูลนิธิ ทงเสียเซี่ยงตึงซึ่งจะจัดตามประเพณีทุกปีในช่วงตรุษจีนนะครับเราเรียกเทศกาลแห่พระนะครับ ก็ทาง KK ก็เป็นสปอนเซอร์ในการทำเสื้อให้กับ ขบวนแห่พระเกี้ยวพระต่างๆนะครับจำนวน350ตัว นะครับดังนั้น KK ก็มีร่วมสนับสนุนเครื่องดื่มน้ำดื่มนะครับอาหารแห้งให้แก่ศูนย์ปฏิบัติ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่และก็ช่วงสงกรานต์นะครับ ในเขตเทศบาลคลองแหซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำนักงานใหญ่ของ KK ตั้งอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเราก็ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลนะครับเพื่อช่วยผู้ป่วยในโรคมะเร็ง นะครับ เราก็ได้จัดการเดินวิ่งไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 แล้วก็จะมอบรายได้นี้ให้แก่ทางมูลนิธิ โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ แล้วก็เมื่อ เดือนกรกฎาคมครับทาง KK ก็ได้ไปมอบขนมและเครื่องดื่มให้แก่เด็กๆโรงเรียนโสตวิทยาศึกษาในจังหวัดสงขลาและก็โรงเรียนการศึกษาของธรรมสากลก็คือโรงเรียนของคน พิการทางตานะครับ และก็โรงเรียนบ้านทุ่งน้ำนะครับจำนวน380ชุดนะครับอันนี้ก็ช่วยเหลือด้านเยาวชนนะครับ แล้วทางบริษัท KK ก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ร่วมกิจกรรมกับทาง KK ในการจัดเดินวิ่งการกุศลนะครับครั้งที่ 17 ก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนสุวรรณวงศ์โรงเรียนธิดานุเคราะห์และก็โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์นะครับเป็นยอดเงินทั้งหมด 33,000 บาทนะครับทั้ง3โรงเรียน ครับ ก็กิจกรรมของทาง KK ที่ทำมาแล้วก็พยายามที่จะทำตอบแทนให้กับ สิ่งแวดล้อมและก็ตอบแทนให้กับสังคมครับ อันนี้ก็คือแผนกิจกรรมที่ผ่านมาของ KK ครับ ครับลำดับต่อไปครับไม่ทราบว่าผู้ลงทุนมีคำถาม หรือมีข้อมูลหรือคำชี้แนะอะไรกับทางบริษัทเรียนเชิญเลยครับ ครับถ้าไม่มีคำถามอะไรทางบริษัท KNK Superstore Southern จำกัดมหาชน วันนี้ได้มา พบนักลงทุนแล้ว ก็ขออนุญาตแนะนำทางบริษัทเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากว่ามีอะไรที่จะแนะนำก็ติดต่อทางบริษัทได้นะครับ งั้นวันนี้ ผมทั้งสองก็ขออนุญาต จบการ present บริษัทเพียงเท่านี้ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ